ความฝันเป็นเรื่องราวลึกลับที่เกิดขึ้นในสมองของเราขณะนอนหลับ อาจเป็นฝันที่เคยพบเจอหรือยังไม่เคยพบเจอมาก่อน แต่ความฝันก็สามารถบอกถึงเรื่องราวต่อไปที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราได้ ฝันเห็นอุจจาระแต่ไม่ได้สัมผัส ทำนายฝันได้ว่า ช่วงนี้สิ่งที่คุณอยากได้หรือคุณกำลังตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ บอกเลยงานนี้สำเร็จแน่นอน ส่วนเรื่องงานจะมีเพศตรงข้ามคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ แต่ให้ระวังเด็กในบ้าน ช่วงนี้จะเกิดการเจ็บป่วย ฝันว่านั่งอุจจาระหรืออุจจาระแตก ทำนายฝันได้ว่า ช่วงนี้จะทำงานหนัก แต่ผลที่ได้จะทำให้คุณหายเหนื่อยเลยทีเดียว และจะมีโชคจากคนผิวสองสี จะมาจากทางทิศเหนือ หรืออาจจะมาจากคนที่คุณเคยให้ความช่วยเหลือ แต่ให้ระวังเรื่องเสื่อมเสีย เพราะมีคนกำลังนินทาใส่ร้ายคุณอยู่ ฝันเหยียบอุจจาระ ทำนายฝันได้ว่า คุณจะได้รับโอกาสด้านการทำงานมากขึ้น ฐานะการเงินและสุขภาพจะดีขึ้นด้วย แต่ไม่ควรลงทุนอะไรในช่วงนี้ เพราะมีคนอื่นหรือคนแปลกหน้ามีเจตนาอื่นแอบแฝงอยู่ในนั้นด้วย ฝันจับอุจจาระ ทำนายฝันได้ว่า คุณจะได้รับโชคลาภ จะมีสิ่งดีเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน จะได้ลาภลอย แต่ให้ระวังคนในบ้านจะเจ็บป่วย หากได้โชคลาภแล้ว ควรรีบทำบุญเพื่อบรรเทาอาการเจ็บป่วยที่จะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว เลขเด่นนำโชคเมื่อฝันเห็นอุจจาระ ศูนย์หนึ่ง สี่สี่ แปดสี่ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ช่วยกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี สวัสดีค่ะ